หอมกับน้องคำพองนะคะ เราก็ได้มาอยู่ที่เชียงลาบนะคะ
Do that one dance, baby. That that one dance.
สวัสดีค่ะ ไหมสุงค่ะ ไหมสุงพี่พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะน้องหอมน้องหอมกับน้องคำพองนะคะ เราก็ได้มาอยู่ที่เชียงลาบนะคะ อันนี้เป็นเชียงลาบนะคะ เป็นเชียงลาบที่ติดอยู่กับประเทศลาวนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะน้องหอมมากับญาติๆนะคะ เรานั่งรถกันมาโหหลายคนมากเลยนะคะ ส่วนข้างหลังนี่ก็จะเป็นญาติๆหมดเลยนะคะ แล้วก็น้องหอมกับน้องคำพองก็ได้มาด้วยนะคะ เพราะมีพี่ เอฟ ซี หลายคนนะคะ ได้ขอน้องหอมมาบอกว่าอยากให้น้องหอมไปถ่ายทำที่เชียงลาบที่มีที่ติดกับประเทศลาวนะคะ น้องหอมก็ได้มาแล้วนะคะ แต่ว่าโชคร้ายไปนิดนึงนะคะ เพราะว่า สปาสะพานเขาปิดอยู่นะคะ คือเขาห้ามคนไปเที่ยวนะคะ น้องหอมก็เลยไม่ได้ไปถ่ายทำที่นั่นให้ดูนะคะ พี่ เอฟ ซี ก็แล้วก็ตอนนี้คือน้องหอมก็มาอยากให้พี่ เอฟ ซี ได้รู้ว่าน้องหอมมาถึงที่เชียงลาบจริงๆนะคะ แล้วก็มาถ่ายติดกับป้ายนี้เลยนะคะ อันนี้เขาจะเขียนคำว่าเอ่อ เอ่อเจียงลาบเอ่อใจลาดเมี่ยวนะคะ ก็เป็นภาษาพม่าเนาะถ้าภาษาไทยก็เชียงเชียงลาบนั่นแหละนะคะ แล้วก็มีภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะมาออกคลิปแบบสั้นๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไว้คราวหน้านะคะ ถ้าเขาเปิดด่านเมื่อไหร่นะคะ น้องหอมกับน้องคำพองเราค่อยมากันอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้เราเรานั่งรถมาไกลมากเลยนะคะ พี่ๆทุกคนแล้วก็แต่ว่าโชคร้ายไปนิดนึงนะคะ เขาปิดด่านไว้อยู่นะคือคือเขาห้ามคือเขาห้ามไปเดินที่สะพานนะคะ เพราะว่า ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเนาะคือเขาปิดไว้นะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไว้คราวหน้าถ้ามีโอกาสนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ เราค่อยน้องหอมค่อยมาถ่ายทำให้พี่พี เอฟ ซี อีกรอบนึงนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ น้องหอมก็จะขอตัวลากลับบ้านนะคะ ก็วันนี้นะคะ เราสองคนก็จะขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากพี่พี เอฟ ซี ทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ